กว่า 220 ปีที่กรุงรัตนโกสินทร์ได้รับการสถาปนาก่อตั้งขึ้นเป็นราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช 2325 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กรุงรัตนโกสินทร์รุ่งเรืองด้วยมีพระบรมมหาราชวัง พระราชวัง วัด ขุดคลองเป็นคูเมือง สร้างป้อมและกำแพงเมือง รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีการขยายเขตพระบรมมหาราชวังออกไปทางทิศใต้ และมีการตัดถนนเส้นใหม่เพื่อกั้นเขตวังกับวัด รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติมากขึ้น ภายนอกเขตกำแพงเมือง ได้มีการก่อสร้างเจดีย์ใหญ่แบบเดียวกับอยุธยา เรียกว่าเจดีย์ภูเขาทอง ซึ่งกลายเป็นแลนด์มาร์คที่หมายตาของเมือง ในรัชกาลนี้มีการก่อสร้างวัดเป็นจำนวนมาก โดยได้รับอิทธิพลศิลปะจากจีน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าพัฒนาบ้านเมืองให้ก้าวหน้าทันสมัยอย่างชาติตะวันตก ปรับปรุงหน้าถนนขึ้นใหม่ และโปรดให้ตัดถนนขึ้น3สาย ถนนเจริญกรุง ถนนบำรุงเมือง ถนนเฟื่องนคร พร้อมการขุดคลองผดุงกรุงเกษมเพื่อขยายเขตเมือง สิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นได้รับอิทธิพลมีวัฒนธรรมของชาวจีนและชาติตะวันตกเข้ามาผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นวัง บ้านขุนนางและผู้มีฐานะ นอกจากนั้นผลจากการตัดถนนทำให้สองฟากถนนมีการก่อสร้างตึกแถวเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย และประกอบการค้าไปพร้อมกันเป็นครั้งแรก รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กรุงรัตนโกสินทร์ได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพื่อพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญ ทันสมัย ทัดเทียมอารยประเทศ สิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นมากมาย ปรากฏงานสถาปัตยกรรมที่มีอิทธิพลตะวันตกในสิ่งก่อสร้างเหล่านั้น เช่น ถนน สะพาน อาคาร และบ้านพักอาศัย และเด่นชัดมากขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อเนื่องรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เป็นช่วงที่บ้านเมืองประสบภัยกับปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ สิ่งก่อสร้างจึงมีลักษณะที่เหมาะสมกับประโยชน์การใช้สอย ผลงานด้านสถาปัตยกรรมมีการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยและศิลปะตะวันตกที่ยังคงปรากฏอยู่ตามอาคารและโบราณสถานในพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์จวบจนถึงปัจจุบัน ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมา อาคารต่างๆเหล่านั้นได้กลายเป็นโบราณสถาน เป็นอาคารเก่าที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ บนพื้นที่ตั้งของเมืองเก่าในเขตกรุงรัตนโกสินทร์ที่สามารถนำพาคนรุ่นหลังให้หวนคำนึงถึงอดีตเพื่อเรียนรู้และเข้าใจศิลปะวัฒนธรรมของชนชาติไทย ผ่านความงามด้านสถาปัตยกรรมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เพื่อให้คนไทยได้คงความภาคภูมิใจตราบนานเท่านาน กลุ่มอาคารตึกแถวเก่าที่ยังคงปรากฏความงดงาม เช่น ตึกแถวถนนหน้าพระลาน ในอดีตเป็นที่ตั้งของวังเจ้านาย ตึกแถวถนนมหาราชบริเวณท่าช้าง เคยเป็นที่อยู่อาศัยของสุนทรภู่ ต่อมาได้เวนคืน สร้างเป็นตึกแถวในรัชกาลที่ 5 ตึกแถวบริเวณลานเสาชิงช้า ถนนบำรุงเมือง อดีตเป็นแหล่งค้าขายของห้างฝรั่งและห้างของชาวจีน ปัจจุบันเป็นแหล่งขายเครื่องสังฆภัณฑ์ กลุ่มอาคารตึกแถวเก่าเหล่านี้สร้างในรัชกาลที่ 5 มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกคือ ตัวอาคารก่ออิฐถือปูนสองชั้น หลังคาทรงปั้นหยา มุงกระเบื้องว่าว ด้านหน้าอาคารมีกระบังหน้า ลายปูนปั้นรูปดอกบัว ขนาบข้างด้วยแจกันปูนปั้น ส่วนที่อยู่ระหว่างกระบังหน้าอาคารกับหัวเสา เรียกว่าคอสอง ประดับลายเฟื่อง ส่วนกระบังหน้าอาคารคูหาปลาย ลวดลายเป็นชายผ้า หรือชายริบบิ้น ขนาบข้างด้วยแจกันปูนปั้น หน้าต่างโค้งเป็นบานคู่อยู่ภายในกรอบวงโค้ง ช่องลมหน้าต่าง เป็นลาย บานหน้าต่างเป็นบานลูกฟักกระดานดุล ประตูชั้นล่างเป็นประตูบานเฟี้ยมอยู่ภายในกรอบวงโค้ง ชั้นบนเป็นประตูโค้งครึ่งวงกลม ช่องแสงประตูติดกระจก และบานประตูเป็นไม้สลักลายบานลูกฟักกระดานดุล ตึกแถวริมถนนบำรุงเมือง มีลักษณะเด่นของงานสถาปัตยกรรมแบบโคลอนเนต คือ จะมีทางเดินช่องในด้านหน้าตึกแถวติดต่อกันไปโดยตลอด แต่ปัจจุบันได้ถูกปิดทึบหมดแล้ว ตึกแถวบริเวณแพร่งภูธร ในอดีตเป็นที่ตั้งของวังกรมหมื่นภูทะเรศธำรงศักดิ์ ตึกแถวบริเวณแพร่งนารา เดิมเป็นวังของสมเด็จกรมพระนาราธิปประพันธ์พงศ์ ตึกแถวริมถนนตะนาว และตึกแถวข้างวัดบวรนิเวศวิหาร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดให้สร้างเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของข้าราชบริพารและประชาชนทั่วไป ทั้งหมดเป็นกลุ่มอาคารตึกแถวที่มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลตะวันตกในรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ตัวอาคารก่ออิฐถือปูน หลังคามุงกระเบื้องว่าว ทุกหลังมีขอบสันหลังคาที่ก่อขึ้นเพื่อป้องกันไฟไหม้ หน้าต่างเป็นบานไม้แบบลูกฟักกระดานดุล ส่วนที่ประตูเป็นบานเฟี้ยมลูกฟักกระดานดุล ชั้นบนประตูเจาะช่องกลมหรือช่องสี่เหลี่ยมระบายอากาศ ตึกแถวบริเวณแพร่งนารา ประตูบางช่องมีช่องแสงฉลุลายรูปวงโค้ง ส่วนตึกแถวริมถนนตะนาว หน้าต่างแต่ละบานมีกันศาสตร์ติดไม้ฉลุ ที่ปลายมีเสาหลอกปูนปั้นทรงสี่เหลี่ยมไม่มีหัวเสา เสาะร่องตามแนวนอนขั้นแต่ละคูหา ชั้นบนมีระเบียงโดยรอบ ตึกแถวถนนมหาราชบริเวณท่าเตียน ในอดีตเป็นชุมชนใหญ่ที่ประทับของวังเจ้านาย ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และบ้านเรือนราษฎร โดยสร้างขึ้นเพื่อเก็บผลประโยชน์ มีการค้าขายเช่นเดียวกับตึกแถวริมถนนอัสดางที่เป็นแหล่งทำการค้าที่สำคัญมานาน อาคารตึกแถวบริเวณทั้งสองแห่งนี้สร้างขึ้นในรัชกาลที่ 5 มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมตามแบบตะวันตก ตัวอาคารก่ออิฐถือปูน2ชั้น หลังคามุงกระเบื้องว่าว ชั้นบนของอาคารแต่ละห้องมีหน้าต่างบานคู่ เหนือขอบหน้าต่างเป็นช่องไม้ฉลุ ทาสีดินแดง กรอบนอกช่องหน้าต่างก่ออิฐถือปูน เซาะร่องเลียนแบบการก่อหิน ขอบช่องบนทำเป็นวงโค้ง ตึกแถวบริเวณท่าเตียนมีความเด่นพิเศษกว่าที่อื่นตรงที่มีศิลปะยุโรปสมัยเรเนซองส์ปรากฏให้เห็นในงานสถาปัตยกรรมที่มีการสร้างลักษณะเน้นเฉพาะบริเวณช่องทางเข้าสู่ตลาดท่าเตียนซึ่งมีทั้งหมด3ทาง เป็นตึกแถวยุคแรกที่สร้างล้อมรอบตลาดสด ชั้นบนซึ่งโดยปกติจะเป็นช่องหน้าต่างเปลี่ยนเป็นรูปด้านหน้าของอาคาร ส่วนบนหรือบริเวณหน้าจั่วเป็นปูนปั้นรูปใบไม้ ภายในพื้นที่หน้าจั่วเป็นปูนปั้นลายวงกลม ขนาบด้วยลายสามเหลี่ยม ใต้จั่วลงมาประดับปูนปั้นรูปสี่เหลี่ยม ชั้นล่างเปิดโล่ง ส่วนบริเวณทางเข้าสู่ตลาดท่าเตียน ทำช่องทางเป็นรูปโค้งเกือกม้า มีเสากลมไม่เสาะร่องรองรับวงโค้ง ส่วนตึกแถวริมถนนอัสดาง เดิมเป็นแหล่งการค้าที่สำคัญเนื่องจากใกล้ปากคลองตลาด อาคารมีลักษณะเปิดโล่งแบบห้องแถวทั่วไป อาคารห้องแรกและห้องสุดท้ายของแต่ละช่วงตึก จะมีการประดับตกแต่งเป็นพิเศษคือ มีกระบังหน้าปูนปั้น และประดับลวดลายบนซุ้มหน้าต่างอย่างงดงาม ตึกแถวเชิงสะพานพุทธริมถนนจักรเพชรด้านติดแม่น้ำเจ้าพระยา เดิมเป็นที่อยู่อาศัยและร้านค้าที่ขายผลผลิตเกษตรกรรมจากสวนฝั่งธนบุรี เป็นตึกแถวหลังคาแบบดาดฟ้า ห้องมุมถนนจะมีการประดับประดาด้วยกระถางปูนปั้น ตึกแถวเชิงสะพานพุทธด้านโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ลักษณะทางสถาปัตยกรรม เป็นตึกแถวก่ออิฐถือปูน หลังคามุงกระเบื้องว่าวทรงปั้นหยา หน้าต่างเป็นบานไม้ลูกฟักกระดานดุล ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น ชั้นล่างมีกันศาสตร์คลุมตลอดทางเดิน ตึกแถวสองฟากถนนบ้านหม้อ เป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงทางเครื่องเพชร เครื่องทอง และเครื่องเสียง อุปกรณ์ไฟฟ้า ที่ซุ้มหน้าต่างจะมีลวดลายฉลุสวยงาม อาคารห้องแรกและห้องท้ายของตึก จะมีกระบังหน้าประดับปูนปั้นพิเศษสวยงามกว่าห้องอื่น ตึกแถวบริเวณซอยพระยาศรี เป็นแหล่งการค้าของชาวต่างประเทศที่เข้ามาเปิดกิจการค้าขาย ที่มุมตึกแต่ละด้านประดับแผ่นปูนปั้นหรือกระบังหน้าอาคารกลาง แผ่นปูนปั้นทำเป็นรูปงูสองตัวไขว้กัน มีกิ่งไม้อยู่ส่วนกลางขอบบน หน้าต่างทำปูนปั้นเป็นรูปหน้าจั่ว และปูนปั้นเป็นเส้นขอบด้านข้างคล้ายกรอบหน้าต่าง ช่องหน้าต่างมีกรอบวงโค้งเล็กน้อยแต่งด้วยลายปูนปั้น ส่วนบนแสดงการเลียนแบบการก่อด้วยหินโค้งตามแนวกรอบ บนยอดที่มุมตึกจะเป็นเสาหลอกติดผนัง หัวเสาเป็นปูนปั้นรูปใบไม้ม้วนรับกับแผ่นปูนปั้นที่หลังคา ที่อาคารหัวและท้ายทำเป็นกระบังหน้า และประดับปูนปั้นอย่างสวยงาม อาคารถนนราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โปรดให้สร้างถนนราชดำเนินขึ้นเพื่อเป็นถนนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแอเวนิว ต่อมาในรัชกาลที่ 8 มีการสร้างอาคารริมถนนทั้งสองฟากในลักษณะสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก เป็นกลุ่มอาคารยาวต่อเนื่องสูง 3 ชั้น แบ่งอาคารเป็นช่วง มีถนนซอยระหว่างอาคาร มุมอาคารสร้างเป็นมุกรูปโค้งครึ่งวงกลม ดาดฟ้ามุกเทคอนกรีต การตกแต่งผิวผนังขรุขระไม่ฉาบเรียบ ปัจจุบันอาคารถนนราชดำเนินเป็นที่ทำการของบริษัทร้านอาหารโรงแรมและที่ตั้งของหน่วยงานราชการ ตึกแถวตรงข้ามป้อมพระสุเมรุ ที่ดินบริเวณนี้แต่เดิมเรียกว่าวังริมป้อมพระสุเมรุ ต่อมาเมื่อมีการขยายเมืองตัดถนนจึงมีการสร้างตึกแถวริมถนนขึ้นเพื่อให้เป็นที่ทำการค้า ลักษณะและความงามทางสถาปัตยกรรมเป็นอาคารสองชั้น เรียงต่อกันเป็นแถวโค้งรูปตัว L มีจำนวน 34 ห้อง หลังคาทรงปั้นหยามุงกระเบื้อง มีผนังกันไฟก่อจากผนังขึ้นเป็นสันหลังคา ใต้เชิงชายและระหว่างชั้นทำกันศาสตร์ปั้นปูนเลียนแบบกระเบื้องลอนเป็นช่วงๆคลุมทางเท้ายาวตลอดแนวอาคาร ผนังชั้นบนฉาบเรียบ ที่ซุ้มหน้าต่างเป็นหน้าต่างบานเปิดคู่ลายลูกฟักกระดานดุล เหนือบานหน้าต่างทำเป็นช่องลมสี่เหลี่ยมบานเกล็ดไม้ ใต้ซุ้มหน้าต่างมีธรณีปูนปั้นรองรับ ชั้นล่างเปิดโล่ง มีประตูบานเฟี้ยมลายลูกฟักกระดานดุลที่สามารถเปิดออกได้ทั้งสองด้าน เหนือบานประตูทำช่องลมติดไม้ซี่ตลอดแนว ตึกแถวและอาคารเก่าในพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์บางแห่ง ยังคงความงดงามด้วยผลงานด้านสถาปัตยกรรมที่สืบเนื่องมาจากอดีต ตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน แต่ตึกแถวและอาคารเก่าหลายแห่ง มีสภาพทรุดโทรมชำรุด จำเป็นต้องได้รับการซ่อมแซมบูรณะให้คงความสวยงามต่อไป สำนักผังเมือง โดยกองจัดรูปที่ดินและปรับปรุงฟื้นฟูเมือง ในฐานะที่ดูแลรับผิดชอบการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า ได้ทำการดูแลรักษาปรับปรุงตึกแถวและอาคารเก่าในเขตกรุงรัตนโกสินทร์ โดยกำหนดความสำคัญของพื้นที่กลุ่มอาคาร ที่มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่ยังทรงคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์ เพื่อการรักษาสิ่งก่อสร้างที่มีคุณค่า มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ รวมถึงการสร้างจิตสำนึกให้ผู้อยู่อาศัยได้ร่วมกันดูแล คงความงามเหล่านี้ไว้ ให้สมกับเป็นสมบัติของชาติ สถาปัตยกรรมที่ปรากฏบนตึกแถว และอาคารเก่าในพื้นที่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ล้วนมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง หากผู้อยู่อาศัย และผู้ผ่านไปมาได้เข้าใจลึกซึ้งถึงคุณค่า ภาคภูมิใจในความเป็นมา เรียนรู้เพื่อที่จะรักษาและร่วมกันสืบทอด อนุรักษ์ตึกแถวและอาคารเก่าเหล่านี้ไว้ให้ดำรงอยู่ เพื่อวันนี้และวันข้างหน้าสืบไป